โอ้โห ลั่นออกไปเลยครับ ลั่นไปแล้ว พ่อใหญ่ตั้มหัวล้าน สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมตี๋เล็กสายมัน สองช่องทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ตี๋เล็กสายมัน V2 ทางโหดๆครับหนืดๆอยู่ในช่วงเก็บงานครับ นี่คือทีมงานช่างรุ้ง รถขุดโกเบโก้ SK 135 SR นะครับ ตูดสั้นกันนี้ บ่อดินเป็นการลอกนาครับ ลอกหน้าดินบางๆ ตรงนี้เหมือนร่องรอยฝนถล่ม พอฝนถล่มแล้วก็หยุดไปพักหนึ่งครับ กลับมาลุยกันต่อ จะหมดแล้วครับ ดินเหลืออยู่แค่นี้แหละ ทีมงานช่างรุ้ง วันนี้จัดความมันกัน อยู่ที่บ้านอ้อตลิ่งชันครับ ตำบลสะขุด อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ทีมงานของช่างรุ้งเนี่ย ชั่วโมงนี้เขาจัดกันอยู่กี่คันนะครับเราเปิดหัวกันที่อีซูล็อกกี้ ของเสียตั้มครับ หรือว่าพ่อใหญ่ตั้มหัวล้าน มีรถไถคูโบต้าครับมาทำทางครับ ถนนเล็กๆค่อนข้างเละทีเดียวครับ มาแล้วครับ ป๋าชัย อีซูล็อกกี้เช่นเดียวกันครับ มาเป็นคันที่สอง ทางหนืดๆโหดๆใครจะล่วงก่อนกันครับ อย่ากระพริบตา จัดไปหนักๆครับ เสียตามสุดหล่อ คนขับรถแบคโฮ ปล่อยตัว ดันตูดช่วยเอา โอ้โอ้ เหยียบแล้วครับ ไปแล้ว โอนเอ็นครับโอนเอ็นไปแล้วครับ โอ้หวาดเสียวหวาดเสียว จังหวะออกตัวนี่มี ดันส่งด้วยนะครับ รถแมคโครนี่ต้องดันช่วย อันที่สามมาแล้ว อีซูล็อกกี้สีเหลือง โอ้ล็อกกี้ล้วนเลย นี่ก็จะเป็นทางด้านของ เสียตาลครับ น้องชายสุดหล่อ น้องแท้ๆของผมเลย คันนี้ ก่อนหน้านี้ก็สังกัดอยู่กับทีมงานเสียนนท์ที่อำเภอแคนดงครับ ถ้าฝั่งนู้น มีหยุดมี ชะงัก หน้างาน ก็จะมาฝั่งนี้ครับ เข้าได้ทุกทีม ทีมไหนวิ่งอยู่ก็ ลุยทีมนั้นแหละ สามคันนี้ล็อกกี้ล้วนๆเลย ปล่อยตัว โอ้นี่ไม่มีดันตูดครับ เสียตาลบอกผมแรงอยู่ จะดันตูดได้ยังไง ไปแล้วไปทางไหน ฝั่งนี้เบี่ยงขวาครับเบี่ยงขวา นิ่มๆเลยครับ ไปแบบนิ่มๆเลย จอดรอครับ ระยะทางวิ่งก็ประมาณ 2 กิโล แต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยอยู่ตรงนี้เองครับ ที่เทอยู่ตรงนี้เอง แต่ต้องวิ่งอ้อม 2 กิโล รถวิ่ง ตอนนี้เห็นอยู่ 3 คันแล้วครับ อ้าว พักกันก่อนครับสำหรับคลิปนี้ รอชมกันใหม่ในช่วงต่อไปครับ กับทีมงานช่างรุ้ง สวัสดีครับ